ผู้ใหญ่บ้านขอร้อง ฝากเพลงนี้ถึงลูกบ้านทุกทุกคนนะครับ ความจริงก็รู้อยู่ดอกอยากจะบอกลูกบ้านทุกวัน พี่น้องจงกลับมาหัน ให้รู้เท่าทันโควิดเป็นอย่างไร ห่วงใยโรคภัยที่ว่าเขาประกาศมาสบคแถลงไข ทั้งทีวีและสื่อออนไลน์หรือสื่อไหนๆก็บอกให้เรื่อยมา ว่าขอความร่วมมือทุกท่าน ขอกราบกรานระวังกันด้วยนะ อย่าได้เดินทางไปมาพื้นที่สีแดงนั้นนะโปรดงดไว้เลย หากมีความจำเป็นเช่นว่าเดินทางมารีบรายงานตัวอย่าเฉยแจ้งผู้ใหญ่โปรดอย่าละเลยอสม.ไม่หนึ่งเฉยช่วยบันทึกรายงาน กักกันตัวเองไว้ด้วย จะได้ช่วยป้องกันมาตรการจะลงโทษตามประกาศทางการก็แสนสงสารลูกบ้านเหมือนกัน เพราะมีแต่พี่แต่น้องทั้งเพื่อนพ้องลูกหลานสำคัญ โปรดเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยนั้นจะจับปรับกันละสิ่งนั้นก็ใช่ที ด้วยเหตุนี้ขอวอนบอกกล่าวถึงเรื่องราวความในใจที่มี ขอทุกฝ่ายร่วมมือคราวนี้จะผ่านไปด้วยดีเพราะสามัคคีร่วมใจ ขอจงได้ เข้าใจในเด้อทานขอจงได้เข้าใจในเด้อทานขอลูกบ้านทุกท่าน ทุกท่านงานนี้ให้ซอยกัน บ่จังสัน จังสันเขาสิว่าทำเฉยว่าผู้ใหญ่ละเลย คอยบ่เฉย ดอกคือเว้า โปรดเข้าใจพ่อผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ขอร้อง <laughs> ก็ให้ทุกท่านทุกฝ่ายรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ